สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คผลลัพธ์ของความซื่อสัตย์จริงใจของคุณนะคะ ความซื่อสัตย์จริงใจที่คุณมีนำผลลัพธ์ใดมาให้คุณ เป็นพลังงานของการยืนยันนะคะว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะตัดสินใจลงมือทำนะคะ แสดงความรู้ความสามารถนะคะ หรือว่าปลดปล่อยพลังงานที่คุณมีให้ออกมาเป็นกิจจลักษณะ พลังงานที่ควรจะมีความหวังนะคะ เข้าใจว่าทุกสิ่งอย่างนั้นมันมีเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณจะรับรู้ถึงความอดทนรอแล้วก็รู้จังหวะเวลามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าณตอนนี้นะคะ บางเรื่องบางอย่างอาจจะยังไม่ได้เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน แต่คุณจะเข้าใจแล้วอะค่ะว่าโอเคนี่แหละมันคือสิ่งที่สอนเราให้เราอะรู้จักการรอคอยแล้วก็ใจเย็น แล้วก็เห็นคุณค่าของคำว่ากระบวนการมากขึ้น ขั้นตอนแล้วก็เวลามากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่จะนำมานะคะ หลังจากทุกอย่างมันถึงเวลาที่เหมาะสม นั่นคือความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ พลังงานของความคุ้มค่าค่ะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ รอคุณอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่านอกเหนือจากผลลัพธ์นะคะ สุดท้ายเลยก็คือคุณอาจจะรอคอยความสำเร็จนะคะ รอคอยความอิ่มอกอิ่มใจนะคะ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง แต่สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้มากๆเลย คือระหว่างทางนี่แหละ ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายสุดท้ายนะคะ นั่นก็คืออย่างที่บอกไป คือการตัดสินใจนะคะ การเหมือนลงมือทำ แน่นอนมันจะต้องมีการตัดสินใจอย่างแน่วแน่นะคะ การลงมือทำ การมุ่งมั่น แล้วก็ใจเย็นรอคอย ผลลัพธ์จากความซื่อสัตย์จริงใจของคุณ ถือได้ว่าการได้ชื่อว่าเป็นนักสู้นะคะ เป็นนักรบ นักรบที่จะดูพร้อมเสมอนะคะ ที่จะออกสนามลงสนามนะคะ พลังงานของคนที่ดูมีความเฉียบแหลมเนาะ ทางด้านสติปัญญานะคะ แล้วก็การตัดสินใจที่จะแน่วแน่ และมองว่ามันเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งพลังงานของผู้ที่น่าเคารพและศรัทธานะคะ เป็นเหมือนแม่ทัพใหญ่ที่ผู้คนนะคะ หรือบริวารเนี่ยพร้อมที่จะรับฟัง แล้วก็เหมือนเชื่อมั่นในคุณนะคะ คือเหมือนอยู่ในจุดของการเป็นแม่ทัพใหญ่นะคะ ทุกอย่างเนี่ยคือจะอยู่ที่คุณหรือว่าทุกคนเนี่ยให้ความเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ เชื่อมั่นว่าคุณน่ะจะรู้จังหวะเวลาว่าเมื่อไหร่นั้นคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คู่ควรนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจของคุณนะคะ และมองเห็นถึงพลังงานของโอกาสนะคะ โอกาสที่เข้ามาในลักษณะที่เหมือนรู้ใจคุณน่ะ แล้วก็เหมาะกับคุณนะคะ โอกาสที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้นี่มันคือสิ่งที่ใช่นะคะ ก็คือจะได้พบเจออะไรที่ใช่ พบเจอสิ่งที่มันเหมือนทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะลงไปเล่นด้วย หรือว่าอยากที่จะไปสัมผัสทดลองทดสอบดูแน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่มันเตะตาใจคุณนะคะ เตะตา เตะใจ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ น่าสนใจนะคะ เห็นถึงพลังงานของคนที่ใกล้ที่จะเหมือนครบจบสมบูรณ์เต็มที่ละนะคะ แล้วก็เหมือนการรอคอยเลยอะเป็นการรอคอยว่าอีกเสี้ยวหนึ่งนะคะ เหมือนเสี้ยวหนึ่งที่หายไปเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตามเนาะที่คุณรอคอยเพื่อเติมเต็มให้คุณรู้สึกสมบูรณ์นะคะ คือมันเป็นพลังงานของคนที่รอคอยอย่างมีความสุขแล้วอะนะคะ แม้จะผ่านอะไรมาก็ตาม แต่เห็นถึงพลังงานของทุกอย่างเนี่ย มันถูกจัดแจงไว้นะคะ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะนั้นสิ่งที่คุณทำมานะคะ มันจะทำให้สถานการณ์ของคุณน่ะ มันเข้ารูปเข้ารอยอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นนะคะ อยู่ในตำแหน่ง อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมนะคะ เนี่ยพลังงานเป็นอิสระนะคะ สงบสุขนะคะ สงบกายสงบใจ เหมือนว่าจะมีอิสระเนาะ คุณจะรู้สึกถึงความโล่งใจ การได้ปลดปล่อย มีความสุขอย่างแท้จริง ความสุขแบบผู้ให้นะคะ ผู้ให้ปลดปล่อยให้อะไรเป็นอิสระเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนการทำบุญ การทำทาน ที่คุณจะสบายใจเบาใจนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของการได้พักผ่อนนะ ได้ไปในที่ที่รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย เหมาะกับการไปพักใจนะคะ แล้วก็แม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะ คุณก็จะได้รับโอกาสเนาะในการไปพักผ่อน หรือว่าคุณจะรู้สึกว่าเนี่ยเราได้รับโอกาสในเรื่องของอิสรภาพบางอย่างนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความพร้อม ซึ่งมองว่าพลังงานของความซื่อสัตย์จริงใจเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนไม่เพียงแค่ตัวคุณเองนะ ที่จะรู้สึกว่าคุณดูพร้อมมากขึ้นนะคะ แต่เชื่อว่าจะมีบริวารนะคะ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เขารับรู้ได้อะค่ะ ถึงความซื่อสัตย์และจริงใจของคุณ ก็พร้อมที่จะปกป้องดูแลนะคะ เตรียมพร้อมอยู่เสมอเลย เมื่อคุณพบเจอปัญหานะคะ เมื่อคุณต้องพบเจอกับสิ่งที่อาจจะไม่เป็นธรรม หรือสิ่งใดก็ตามที่อาจจะเข้ามารังแกหรือทำร้ายคุณ มองเห็นถึงพลังงานของความพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อคุณ หรือว่าความพร้อมนะคะ ที่จะเหมือนเข้ามาสนับสนุนปกป้องคุณนะคะ พลังงานที่มองเห็นถึงเสน่ห์บางอย่างเนาะ โดยเฉพาะในเรื่องของการได้แสดงความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสนะคะในการแสดงความรู้ความสามารถที่คุณมี ความละเอียดอ่อนของคุณ การเป็นคนที่ช่างสังเกต แล้วก็การเป็นคนที่เหมือนใส่ใจรายละเอียดอะค่ะนะ สิ่งเหล่านี้มันจะเหมือนเข้าตากรรมการ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้คนเขารับรู้ได้ถึงความทุ่มเทของคุณนะคะ ความรู้ความสามารถ สิ่งที่เหมือนเป็นความสามารถเฉพาะเนาะ หรือว่าเป็นสิ่งพิเศษที่อยู่ในตัวคุณ เหมือนจะได้ใช้ได้แสดงออก คุณจะมีโอกาสนะคะ ในการที่จะโชว์ฝีมือ แสดงฝีมือ และมองว่าผู้คนหรือว่าโอเคแหละ สิ่งที่รอคอยนะคะ เขาจะรู้สึกประทับใจในตัวคุณ แล้วก็เชื่อมั่นว่าหลายๆคนนะคะ คุณจะได้รับโอกาสนะ โอกาสอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ การได้พิสูจน์ตัวเองบางอย่างนะคะ การได้เหมือนมีพลังงานของการแก้ไข แก้ไขสิ่งที่บกพร่องผิดพลาดให้ดีขึ้น หรือว่าทำให้ทุกอย่างมันกระจ่างนะคะ เคลียร์ได้อยู่ในจุดที่ควรจะเป็น หรือว่ากลับคืนสู่สภาวะเดิม หรือดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ